ก็สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมเช่นเคยนะครับกับทีเด็ดเฮียเฟิร์นนะครับในวันที่ 3 กันยายน พ.ศ. 2566 นะครับวันนี้ผมก็มีฟุตบอล1คู่มาวิเคราะห์กันให้รับชมเหมือนทุกๆวันนะครับวันนี้เราจะไปคู่ บิ๊กแมตช์เลยกันเลยดีกว่านะครับในศึกพรีเมียร์ลีกนะครับระหว่างอาร์เซนอลนะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเราไปดูราคาของคู่นี้กันก่อนดีกว่านะครับราคาของคู่นี้แอนดิแคปเอเชียเปิดมาให้ฝั่งเจ้าบ้านอย่างอาร์เซนอลนะครับต่อในราคาครึ่งควบลูกนะครับส่วนสกอร์สูงอยู่ที่3ลูก เราไปดูฟอร์มของทั้งสองทีมกันดีกว่านะครับฟอร์มของทั้งสองทีมนะครับแบบ head to head 5 นัดล่าสุดที่เจอกันนะครับต้องบอกว่าเป็นฝั่งทีมมาเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับที่ดูดีกว่าเล็กน้อยนะครับที่สามารถเก็บชัยชนะไปได้3นัดนะครับจาก5นัดล่าสุดนะครับแล้วก็อาร์เซนอลชนะไป2นัด เราไปดูฟอร์มของเจ้าบ้านกันก่อนดีกว่าอย่างอาร์เซนอลนะครับฟอร์มของเจ้าบ้านอย่างอาร์เซนอลเนี่ยฟอร์ม5นัดล่าสุดนะครับต้องบอกว่าอยู่ในระดับค่อนข้างกลางๆนะครับ เก็บชัยชนะไปได้2นัดนะครับเป็นการเสมอ3และยังไม่แพ้ใครเลยนะครับฟอร์ม5นัดล่าสุด ส่วนการเล่นเป็นเจ้าบ้านของอาร์เซนอลเองก็ต้องบอกว่าใช้ได้เลยนะครับสามารถเก็บชัยชนะไปได้2นัดนะครับเป็นการเสมอ2และก็ แพ้ไป1นะครับโดยชนะทางด้านนอตติงแฮมฟอเรสต์มา2-1ชนะทางด้านวูฟมา5-0นะครับ เราไปดูฟอร์มของทีมมาเยือนกันบ้างดีกว่าอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับฟอร์ม5นัดล่าสุดต้องบอกว่าอยู่ในระดับกลางๆนะครับไม่ถือกับดีมากหรือว่าแย่มากนะครับฟอร์ม5นัดล่าสุดเนี่ยรวมในช่วงพรีซีซั่นด้วยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสามารถเก็บชัยชนะไปได้3นัดนะครับจาก5นัดล่าสุดนะครับเป็นการเสมอ1และก็แพ้ไป1ส่วนฟอร์มการเล่นเป็นทีมเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับต้องบอกว่าฟอร์มไม่ค่อยดีนะครับในการเล่นเป็นทีมเยือนนะครับที่สามารถเก็บชัยชนะไปได้เพียงแค่1นัดเท่านั้นนะครับเป็นการเสมอ1และก็แพ้ไปถึง3เลยทีเดียวโดยชนะทางด้านพอร์ตมัธมา1-0นะครับ เราไปดูตารางคะแนนของคู่นี้กันก่อนดีกว่าครับตารางคะแนนของคู่นี้ไม่สามารถบ่งบอกอะไรได้เยอะนะครับเพราะฟุตบอลคู่นี้เป็นฟุตบอลทีมใหญ่มาเจอทีมใหญ่ทั้งคู่นะครับค่อนข้างจะดูเดือดและเมามันนะครับสำหรับคู่นี้ ฝั่งเจ้าบ้านอาร์เซนอลอยู่อันดับ6ของตารางนะครับแข่งไปแล้ว3นัดนะครับชนะ2เสมอ1นะครับและยังไม่แพ้ใครเลยนะครับยิงได้5ลูกและเสียไป3ลูกส่วนทีมเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับอยู่อันดับ10ของตารางครับแข่งไปแล้ว3นัดนะครับชนะไป2นะครับยังไม่เสมอและก็แพ้ไป1นัดนะครับยิงได้4ลูกและเสียไป4ลูกนะครับต้องบอกว่ายิงได้เยอะก็เสียเยอะเช่นเดียวกันสำหรับทีมมาเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ เราไปดูความพร้อมกันดีกว่านะครับความพร้อมของทั้ง2ทีมนะครับไปดูความพร้อมของเจ้าบ้านกันก่อนดีกว่านะครับอาร์เซนอลของกุนซืออย่างมิเกลอาร์เตต้านะครับเพิ่งเปิด บ้านเจ้ากับทางด้านฟูลแลมมา2-2 ในลีกสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับสำหรับความพร้อมวันนี้นะครับจะได้ทางด้านตัวทาเคฮิโร่นะครับโตมิยาสุนะครับที่พ้นโทษแบนกลับมาลงประจำการอีกครั้งนะครับส่วนด้านของโมฮัมเหม็ดเอเนนี่นะครับกับเยเลียนทิมเบอร์นะครับเป็น2แข้งที่เจ็บอยู่ก่อนหน้านี้แล้วนะครับคาดว่าต้องพักยาวๆเลยนะครับ วันนี้นะครับทางมิเกลอาร์เตต้าเองจะมาในแผน 4-3-3 นะครับโดยจะมีทางด้านบูคาโยซาก้ากาเบรียลเชซุสและก็กาเบรียลมาเตเนลลี่นะครับเป็นลงเป็น3ประสานล่าสกอร์ในวันนี้นะครับ ส่วนฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับของเอริกเทนฮากนะครับ เพิ่งเปิดบ้านเอาชนะทางด้านนอตติงแฮมฟอเรสต์มานะครับ3-2 ในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมก่อนลงแข่งนะครับจะไม่มีทางด้านเมสันเมาส์นะครับลาดมุนฮอยลุนดามัดเดียโลคอบบี้ไมนูไทเรลมาลาเซียและก็ลุกชอและก็ลาฟาเอลวารานและก็ทางด้านทอมฮีตันนะครับเหล่าบรรดาแข้งเจ็บค่อนข้างจะหลายตัวเลยทีเดียวสำหรับทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ วันนี้ทางฝั่งเอริกเทนฮากเองจะมาในแผน 4-2-3-1 นะครับโดยจะมีทางด้านอองเทนี่มาซินยาออกสตาร์ทเป็นหน้าเป้าล่าสกอร์วันนี้นะครับและจะใช้ทางด้าน แอนโทนีกับบรูโน่นะครับและก็มาคันแรดฟอร์ดเป็น3ประสานในกลางรุกนะครับ เพื่อสนับสนุนวัวหอกตัวเป้าอย่างมาซิยาวนะครับวันนี้ผมต้องบอกว่าค่อนข้างเมามันกันเลยนะครับ เราไปดูทัศนะของคู่นี้กันดีกว่านะครับทัศนะคู่นี้ต้องบอกว่าจากสถิติไม่ค่อยจะบ่งบอกอะไรได้เยอะนะครับคู่นี้เพราะเป็นฟุตบอลค่อนข้างจะสูสีใช้เยอะนะครับเพราะเป็นทีมใหญ่ทีมใหญ่มาเจอกันนะครับ เวลาเจอกันทีไรต้องบอกว่าใส่สุดกันทั้ง2ทีมเลยนะครับวันนี้ ผมก็ยังมองว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกไปยันได้แน่นอนครับวันนี้ถ้าใครจะไปในราคา ลองหน้าบอลนะครับก็ให้ไปลองแมนยูได้เลยนะครับส่วนตัวผมนะครับคู่นี้ขอไปสกอร์สูงดีกว่านะครับจะมันแน่นอนครับสำหรับคู่นี้มีประตูทั้งคู่แน่นอนนะครับการันตีนะครับสรุปเลยคู่นี้นะครับขอไปสกอร์สูงในราคา3ลูกนะครับจัดหนักจัดเต็มเลยนะครับ สำหรับใครอยากเข้ากลุ่มนะครับก็สามารถแอดมาได้ที่ @ff99 นะครับ สำหรับวันนี้ ขอฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับขอบคุณครับ